โอ้โหโดนแล้วครับ กัดจนได้ครับตีไปตีมานะครับ พันหญ้านะครับ ช่อนนะครับ ไซโลเลยครับตัวนี้ ตีอยู่พักใหญ่เลยนะครับหลายรอบเลยครับ กัดสายแก้คันจิ๋วนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็โอ้โหเดี๋ยว รอมัน หยุดดิ้นก่อน เข้าตะขอเดียวนะครับ ครับปลาช่อนนะครับตัวนี้ไซส์เป็นโลเลยครับ กัดสายแก้คันจิ๋วนะครับผมนะครับ สีน้ำเงินครับตัวนี้ สภาพหมายนะครับตรงนี้ผมตีอยู่หลายรอบครับคือตีตื้อเห็นมันขึ้นน้ำอยู่นะครับคือขึ้นจิบน้ำเนี่ย แล้วก็มันจะเป็นเหมือน กอหญ้าตรงนี้นะครับ มันหลบอยู่ในนี้ครับเพราะว่ามันขึ้นจิบน้ำแล้วมันก็เข้าไป ผมก็พยายามตีอยู่พักใหญ่ครับ <laughs> กัดจนได้ครับ ตรงนี้เป็นคลองที่แยกมาจากคลองใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับเป็นคลองเล็กคลองเดิมที่ผม ได้ตัวก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม มีช่องให้ตีนะครับใช้สายแก้คัน วิธีการลากสายแก้คันก็คือเชิดคันขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือเชิดคันขึ้นนิดนึงเพราะว่าเหยื่อเนี่ยมันจะส่ายหน้านะครับ คือส่ายซ้ายส่ายขวาส่ายซ้ายส่ายขวานะครับ ถ้าเราไปกดคันต่ำเนี่ยบางที action มันจะออกไม่เต็ม 100% นะครับ เราต้องเชิดคันขึ้นนิดนึงนะครับ อยู่ที่พื้นที่ที่เรายืนด้วยครับผม อันนี้ก็ลองไป ดูนะครับ เดี๋ยว สายแก้คันจิ๋วครับผม ตัวนี้ กัด อยู่สนิทเลยครับ เท่าหนึ่งตะขอ โอเคครับ สายแก้คันจิ๋วใช้งานง่ายนะครับผม เหมาะสำหรับมือใหม่ครับ สุดยอดจริงๆครับ